Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มากันใน quest ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในเวอร์ชัน 2.2 นี้ที่อัปเดตมานะครับผมนี่เลยนะครับ มันเป็น quest โลกที่เปิดเกาะใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือชื่อ quest ว่าบันทึกแห่งทะเลหมอก แล้วก็ quest ย่อยว่าคุณนักเขียนเรื่องเยอะนะครับ จุดเริ่มแรก quest เนี่ยมันจะให้เราไปคุยกับแคทเธอรีนนะครับผม นี่นะครับตรงบริเวณกิลด์นักผจญภัยของเมืองอินาซึมะครับเมื่อเราคุยเสร็จเนี่ยก็จะให้ไปคุยต่อประมาณ 2-3 คนแล้ว มันก็จะส่งเรามาที่เกาะใหม่นะครับ เมื่อมาถึงเกาะใหม่แล้วเนี่ยมันก็จะให้เราตาม quest มาเรื่อยนะครับผมจนถึงตอนที่มันสอนการปลดล็อกหมอกแรกนะครับผมก็คือไปเก็บขนนก 3 จุด แล้วก็ไปกดที่ต้นไม้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะปลดล็อกหมอกแรกให้เรานะครับ ทีนี้เมื่อเราตาม quest มาเรื่อยแล้วเนี่ยมันจะมาถึงบริเวณลานตรงนี้นะครับ เป็นลานพิธีกรรมเนาะให้เรามาคุยกับมาต้าเมื่อคุยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าให้เราลัดเลาะตามสายหมอกแล้วตามหาของถวายให้คอนนะครับผม 0/3 แบบนี้นะครับซึ่งผมไปทำใน ID หลักมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันค่อนข้างยาวแล้วก็มี puzzle ด้วยนะครับผมก็เลยจะมาทำให้ดูใน ID รอง ID นี้นะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือหลังจากคุยกับมาต้าเสร็จนะครับผมรายละเอียด quest มันก็จะบอกให้เราปลดล็อกหมอกนะครับ3จุด ซึ่งก็คือนี่นะครับหมอก3จุดตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็ให้เราไปบริเวณหมอกแรกทางด้านซ้ายสุดก่อนเลยนะครับ ก็ให้เราวิ่งไปบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวิ่งตามทางข้างล่างนี้เนาะ แล้วก็มาหมอกแรกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงบริเวณนี้แล้วนะครับ ตรงหมอกแรกนะครับ ให้เราสังเกตตรงเสา teleport ตรงนี้นะครับ ให้วิ่งตรง เข้ามาตรงกลางหมอกตรงนี้นะครับผม
難攻不落天道ここにあり。
เจอ monster ก็กำจัดไปนะครับ จนมาเจอ NPC น้องรูนะครับผมไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะครับ R W เนาะผมขออ่านว่ารูแล้วกันนะครับผมก็คุยกับน้องไปนะครับ นี่นะครับเมื่อคุยเสร็จแล้วมันก็จะเจอจุดแรกนะครับ ที่ให้เราปลดล็อกต้นไม้ต้นนี้นะครับผมก็มาที่โคนต้นนะครับ กดสัมผัสได้นะครับผมสัมผัสคอน เมื่อสัมผัสเสร็จแล้วเนี่ยขนนกมันก็จะออกมานะครับ กระจายไป 3 จุดก็ให้เราไปตามเก็บมานะให้ครบทั้ง 3 จุดนะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นเป็นแสงแบบสีม่วงๆนะครับผมตามในแมปแบบนี้เนาะนี่นะครับ 1 2 นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็ อยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปจุดนั้นก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ให้เรากดเก็บเม็ดไฟฟ้ามาด้วยนะครับผม เพราะว่ามันมีบาเรียไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ก็เดินทะลุเข้าได้เนาะเมื่อเราเก็บมาแล้วนะครับ เข้ามาปิดการใช้งานนะครับ เราก็ตามไปเรื่อยๆนะครับผม จนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เจอ monster ออกมาเนาะ ก็กำจัด monster ไปตามปกตินะครับผม
姿を。
เมื่อกำจัด monster หมดแล้วเนี่ย เราก็จะกดสัมผัสเม็ดตรงนี้ได้นะครับผม เป็นเม็ดขนนกนะครับ
ほな。
เราก็จะได้1เม็ดแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ไปจุดที่2กันนะครับ นี่นะครับ จุดแรกไอ้เม็ดแรกเนี่ยมันมาแล้วนะครับผมตรงต้นไม้เนาะ เม็ดที่2ก็หันมาทางนี้นะครับ แต่แถวหมู่บ้านในโดมฮิโรโชตรงนี้นะครับ
行くで。
นี่นะครับ เมื่อกำจัด monster หมดแล้วเนี่ยก็ขึ้นไปเก็บข้างบนโดมนี้ได้นะครับผม มันก็จะลอยกลับไปนะครับ ทีนี้เราก็ได้2จุดแล้วนะครับผม วิ่งกลับมาตรงต้นไม้นะครับ แล้วก็ หย่อนตัวกระโดดลงไปตรงนี้เนาะ นี่นะครับ มันก็จะมี monster เฝ้าอยู่นะครับ
姿を見せよ。
กำจัด monster แล้วกดสัมผัสเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะกลับไปที่ต้นไม้เนาะ ก็จะครบแล้วนะครับ3ขน ทีนี้ก็เดินเข้ามาที่ต้นไม้นะครับ แล้วก็กดถวายของบูชาคอนนะครับ นี่นะครับ จุดแรกมันก็จะหมอกหายไปแล้วนะครับผม หลังจากนั้นมันก็จะมีคุย quest ต่อนิดหน่อยนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็ให้เราวิ่งไปบริเวณนี้นะครับ จุดที่2นะครับผม แถวๆนี้เนาะ แถวๆนี้นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด minimap ให้ดูนะครับ นี่ใกล้ๆกับซากปรักหักพังตรงนี้นะครับ นี่เนาะ เมื่อมาถึงเนี่ยมันจะมีรูเข้าไปตรงนี้อยู่นะครับ ก็ให้พาซีรีส์เข้าไปด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเจอน้องรูนะครับ ยืนอยู่ตรงกลางก็ เดินเข้าไปหานะครับ ก็จะคุย quest อีกนิดนึงนะครับผม คุยเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ กดสัมผัสต้นไม้นะครับ เมื่อเราคุย quest เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นเป็นรูปปั้นข้างๆนี้นะครับ ที่มันให้เราพาซีรีส์กลับมาตรงนี้เนาะ3จุดนะครับ ก็ไปไล่พาซีรีส์กลับมานะครับ ตัวแรกก็คือตัวที่เราพาเข้ามาตรงทางเข้านะครับ นี่ ก็ไปเดินพาน้องกลับไปตรงเสานะครับ ตัวที่2ก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะได้2ตัวแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้เนาะ ข้างๆน้องดูนะครับ นี่มองลงไปด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม ก็ไปพาขึ้นมานะครับ เราจะได้ครบทั้ง3จุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นระดับน้ำข้างล่างมันก็จะลดลงนะครับผม ก็จะได้กล่องตัวนี้1กล่องด้วยนะครับผม
いにし、実に貴重だ。
หลังจากนั้น ก็กระโดดลงไปข้างล่างได้เลยนะครับผม สังเกตจากตรงนี้ก็ได้ครับรูปปั้นนี่เนาะ โดดลงไปเลยครับผม เมื่อลงมาถึงด้านล่างแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นขนนกตรงนี้3อันเลยนะครับ ก็ให้เราวิ่งไล่ชนเลยนะครับผม นี่กดสัมผัสนะครับ เม็ดแรกเนี่ยมันจะขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนอีก2เม็ดมันจะเข้าไปด้านในนะครับ ผมก็วิ่งตามเข้าไปเนาะ
岩山八九。
วิ่งตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเข้าไปในประตูตรงนี้นะครับ มี monster ก็กำจัดให้หมดเนาะ
いざ勝負。
โอเคนะครับ เมื่อกำจัดหมดแล้วเนี่ย ก็มาดู puzzle กันนะครับ นับจากตรงประตูตรงนี้เนาะ หันมาด้านซ้ายก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็คือไม่ยากครับ ตรงนี้คือมันจะเชื่อมมาตรงเม็ดตรงนี้นะครับผม ทีนี้มันก็จะมุดดินมานะครับ มาถึงเม็ดนี้เราต้องหาตัวเชื่อมรีเลย์มาวางตรงนี้นะครับผม ก็คืออยู่ตรงนี้1เม็ดเนาะ ก็เก็บมานะครับ ไปวางได้เลยนะครับผม ทีนี้มันก็จะติดแล้วนะครับผม นี่ หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาข้างในสุดนะครับผม ไปหยิบเม็ดนี้ออกครับ นี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันถึงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาวางเชื่อมตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้กล่องตรงนี้1กล่องนะครับผม
思ってもない収穫だ。
แล้วก็เปิดกลไกตรงนี้นะครับ กดใช้งานได้เลย ประตูมันก็จะเปิดนะครับ ทีนี้เข้าไปด้านในนะครับผม เจอมอนก็กำจัดไปนะครับ
剣女盤石。
กำจัดมอนเสร็จแล้วก็กดสัมผัสนะครับ เม็ดที่2มันก็จะกลับไปแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะได้2เม็ดแล้วนะครับ เม็ดที่3มันก็อยู่ข้างๆนี้เลยนะครับ กดแตะต่อนะครับ นี่ เข้าไปแล้วครับผม เมื่อเราตามมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเข้าไปประตูอีกแล้วนะครับผมเม็ดสุดท้าย ซึ่งมันก็จะมีกลไกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา แก้ไขกลไกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยให้เราพาเซเล่นะครับผม วิญญาณลงเหมือนเดิมเลยนะครับ เอามาใส่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ3เม็ดนะครับผม ซึ่งเม็ดแรกเนี่ยมันก็อยู่ตรงที่เราเข้ามานะครับรออยู่ข้างบนนั้นนะครับ ไปพามาเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะได้แล้ว1เม็ดนะครับ เม็ดต่อไปก็วิ่งขึ้นมาบันไดตรงนี้นะครับผม ก็จะได้แล้ว2เม็ดนะครับ เม็ดสุดท้ายนะครับ ให้วิ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อวิ่งเอามาถึงด้านนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเปิดจิตสัมผัสธาตุนะครับผม นี่ เราก็จะเห็นเป็นหินตรงนั้นนะครับ ก็ให้เรามาทำลายหินนะครับผม
岩山八九。
ก็จะได้ตัวที่3นะครับ ก็พากลับไปเข้าเสาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราพามาครบทั้ง3ตัวแล้วเนี่ย ก็กดเปิดใช้งานกลไกได้เลยนะครับ ระดับน้ำตรงกลางมันก็จะลดลงนะครับผม ข้างล่างก็จะมี puzzle ให้เราเล่นต่อนะครับมีกล่องตรงนี้ก็เก็บกล่องไปก่อนนะครับ
来た甲斐があった。
ทีนี้ก็ลงไปด้านล่างนะครับผม
甘い。
เมื่อเคลียร์ monster แล้วนะครับ ก็มาดูกลไกกันนะครับผม เราจะเห็นกลไกลักษณะ2ชุดแบบนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยให้หยิบออกมาเลยนะครับ หยิบรีเลย์ตรงกลางออกมานะครับ อันนี้อีก1อันนะครับ กดเก็บมาได้เลยนะครับ มันจะเก็บมาอยู่ที่ตัวเรานะครับผม ก็คือถ้าเราหยิบมา2อันเนี่ย มันก็อยู่ในตัวเรา2อันเนาะ มาวางตรงนี้1อันครับผม ยืนระหว่างตรงนี้เนาะ นี่ให้มันเชื่อมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มาวางระหว่างตรงนี้1อันนะครับ ทีนี้มันก็จะติดแล้ว1จุดนะครับผม ทีนี้ก็วิ่งกลับมาตรงนี้นะครับผม มันจะมีรีเลย์อยู่บนนี้อีก1อันนะครับ นี่ เก็บมานะครับ ทีนี้ก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะครับ กดวาง หามุมนะครับ หามุม นี่ ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมแล้ว ก็จะเปิดกลไกได้สำเร็จนะครับ ได้กล่อง luxury มาอีก1กล่องนะครับ
古の宝物、
หลังจากนั้นก็มันจะปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ
実に貴重だ。
ก็เปิดใช้งานกลไกได้เลยครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วกลไกคบเพลิงไฟข้างในเนี่ย มันทำอะไรได้ก็คือมันมีกล่องเฉยๆนะครับ นี่ข้างในนี้นะครับ วิธีการยิงคบเพลิงในนี้ก็คือหันมาดูรูปข้างหลังครับ เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่ง 5 จุดของดวงดาวนะครับ ซึ่งเมื่อเราหันกลับมาเนี่ย มันก็จะตรงตามกับตำแหน่งของคบเพลิงพอดีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เนาะ แบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับดวงดาว ถ้าเรามองจากทางด้านบนนะครับผม ก็คือให้เราจุดคบเพลิงนะครับ ตามตำแหน่งของดวงดาวที่มันสว่างอยู่ก็คือ3ดวงนี้นะครับ เมื่อเปรียบเป็นคบเพลิงตรงนี้แล้วก็คือด้านนี้นะครับผม 3 อันด้านในเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้กล่องอยู่ตรงกลาง1กล่อง แค่นี้เลยนะครับสำหรับ puzzle จุดคบเพลิงตรงนี้นะครับผม โอเค วิ่งกลับมาก็ไปต่อกันเลยนะครับผม เมื่อเปิดประตูตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในนะครับ เราก็จะได้ขนนกขนที่3นะครับผม ซึ่งจะครบแล้วนะ ครบแล้ว ทางไปต่อตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นทางไปจุดที่3 หรือว่าหมอกจุดที่3นะครับ เพราะฉะนั้นก็กลับไปต้นที่2ก่อน ไปกดใช้งานต้นที่2ก่อนนะครับผม นี่นะครับ วิ่งกลับมาจนถึงตรงนี้เนาะ ก็กดเก็บนี่นะครับเรียกตัวแกรมนะครับ แล้วก็กดบินขึ้นไปนะครับผม แล้วก็กดถวายบูชาคอนได้เลยนะครับ นี่หมอกจุดที่2มันก็จะปิดแล้วนะครับผม
堪能しようとしたが。
เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราวิ่งกลับไปตรงบริเวณทางเชื่อมที่เดิมนะครับ ก็คือโดดไปด้านล่างเนาะ ตามในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็จะกลับมาถึงทางเชื่อมเมื่อสักครู่ที่เรามากดเม็ดที่3ตรงนี้นะครับผมทีนี้เราก็ไปต่อได้เลยนะครับ เจอ monster ก็กำจัดให้หมดเนาะ
天道ここにあり。
มันก็จะมาทะลุบริเวณนี้นะครับ ปีนขึ้นไป ก็มีเม็ดถวายเสาอยู่ตรงนี้นะครับผมร่อนไปเก็บด้วยแล้วกันเนาะแต่ผมยังไม่เก็บนะครับไปต่อก่อนนะครับผม
岩山八九いざ。
เจอมอนก็กำจัดให้หมดนะครับวิ่งจนมาถึงด้านในตรงนี้นะครับก็กดเปิดใช้งานกลไกนะครับผม มันก็จะเป็นรูมาตรงนี้นะครับผม มีมอนก็เหมือนเดิมนะครับ กำจัดเสร็จแล้วก็วิ่งอ้อมเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นรากไม้ตรงนี้นะครับปีนขึ้นไปนะครับผม เมื่อขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับวิ่งอ้อมมา นี่เราจะเห็นเงาต้นไม้อยู่บริเวณนี้นะครับผม
天道万象いざ。
นี่นะครับกำจัดมอนหมดก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเจอน้องรูมายืนอยู่ตรงนี้นะครับผม คุย quest เสร็จก็เหมือนเดิมครับเข้ามากดสัมผัสต้นคอนนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะให้เราทำเหมือนเดิมนะครับไปพาขนนกกลับมาเนาะ3อันนะครับ อันแรกก็นู่นเลยนะครับเห็นน้ำเงินไกลๆนะครับ นี่นะครับผม มี monster ออกมาก็กำจัดนะครับผม นี่นะครับเม็ดแรกก็ได้แล้วนะครับผมเม็ดต่อไปนะครับ อยู่ด้านล่างที่เราปีนขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับผม วิ่งอ้อมมานี่เป็นรูที่เราปีนขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ กระโดดลงไป นี่เม็ดที่2นะครับแล้วก็ปีนกลับตรงรากไม้ขึ้นไปเหมือนเดิมครับผม เราก็จะเห็น2เม็ดแล้วนะครับตรงต้นไม้เนาะทีนี้เม็ดสุดท้ายนะครับเราก็จะเห็นเป็นรูปขนนกใน minimap นะครับ นี่ครับก็อยู่บริเวณนี้เลยนะครับผม กดแตะมา มันก็จะลอยมาตรงนี้นะครับ แตะอีกที นี่ ทีนี้เราก็เดินชนประตูตรงนี้ให้มัน teleport ไปอีกฝั่งนึงนะครับ
いざ。
นี่นะครับมาลอยลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับก็กระโดดตามลงไปนะครับผม ก็จะได้ครบแล้วนะครับทั้ง3จุดเนาะ ก็เข้ามาสัมผัสต้นไม้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับทีนี้หมอกจุดที่3มันก็จะหายไปแล้วนะครับผม นี่นะครับเมื่อเราปลดล็อกหมอกทั้ง3จุดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีให้คุย quest ต่ออีกประมาณ 3-4 จุดนะครับจนมาถึงนักเขียนนิยายที่มันใช้ให้เราไปเกาะนั้นนะครับผมเมื่อมาส่ง quest เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลตามที่กำหนดมานะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับ puzzle ใน quest นี้นะครับผมนำมาฝากกันนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับบ๊ายบายครับผม